การช่วยเหลือกรมทหารอย่างเข้มแข็งตั้งแต่การเป็นพิธีกรให้กับงานของกรมใช้ความสามารถด้านการร้องเพลงสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนทหารเกณฑ์
어떤 자극 적인 보도 이런 수 정사항을 여과 없이 내보내는 데 굉장히 두려워 하고 있다 면서 추측 성 보도 를 자제 해달 라고 사인이 자살일 가능성이 제기 돼 충격을 주고 있습 니다.
คือหน้าที่ที่ไม่ขาดตกบกพร่องของปาร์คจองซูหรือลีทึก หัวหน้าวง Super Junior บอยแบนด์ชื่อดังของวงการเพลงเคป๊อป ในช่วงที่เขาเข้ารับการเกณฑ์ทหารเป็นเวลายี่สิบเอ็ดเดือน
군복무 중에 있는 데요.
แต่ระหว่างรับใช้ชาติเขาต้องพบกับข่าวเศร้าที่สุดในชีวิต
군대 에서 비 보를 접한 이특은 육 일 급히 부 대에서 나와 밤 열 시 삼십 분경 장례식 장에 도착했 습니다.
เมื่อพ่อรวมถึงปู่กับย่าต่างถูกพบเป็นศพในบ้านพักของบิดาเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
현재 는 고려대학교 의 료원 구 로병원 에
오전 아홉 시 반쯤 서울 신대방동의 한 아파 트에서
แต่เดิมข่าวการสูญเสียครั้งนี้ได้รับรายงานว่าเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไปถึงที่เกิดเหตุได้พบร่างของปู่และย่าของลีทึกวัยแปดสิบหกและ
일가족 세 명이 숨진 채 발견됐습 니다. 경찰이 현장에 도착했을 당시 팔십 대 노 부부는 침 대 위에 이불 을 덮고 누 운 채 숨 져 있었고
แปดสิบปี
아 들 예순 살 박모 씨 는 목을 맨 채 목 숨을
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
화 보 현장 에서는
ขณะที่ผู้เป็นพ่อวัย ห้าสิบเจ็ดปีถูกพบว่าแขวนคอตายอยู่ในบ้าน
이 특의 아 버지가 작성한 것 으로 보이는 유서 가 발견됐 는데요.
โดยทิ้งจดหมายลาตายเอาไว้
유서 에는
ซึ่งคาดว่าผู้เป็นพ่อที่มีประวัติเป็นโรคซึมเศร้า
내가 모두 안고 가겠 다, 용 서해달라 는 내용이 적혀 있는 것으 로 전 해졌습 니다.
และเป็นผู้ดูแลปู่และย่าที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมระยะสุดท้ายเพียงลำพัง
특 히 이특 의 아버 지는 칠 일 에 노부부를 요양 병원에 입 원 시 킬 예정이었 다고 합 니다.
เป็นผู้ปลิดชีวิตบุพการีของตนเอง
하지 만
ก่อนตัดสินใจฆ่าตัวตายตามภายหลัง
극단 적인 선택을 해서 애초에는 세 사 람이 함 께 차를 타 고 가 다가 교통 사고 로 사 망한 것으로 알려 졌지 만
หลังทราบข่าวร้ายลีทึกได้รับอนุญาตออกจากกรมเพื่อร่วมจัดพิธีศพร่วมกับพักอินยังพี่สาวที่ต้องหยุดงานละครเพลงเพื่อมาจัดพิธีไว้อาลัยของครอบครัวที่โรงพยาบาลในกรุงโซล
신동은 육 일 오후
โดยเพื่อนร่วมวง Super Junior อย่างชินดง
자신 이 진행하 던 엠비씨 라디오 신동의 신 심타파 디제이 자리를
ได้ยุติการจัดรายการวิทยุชั่วคราวเพื่อเป็นการไว้อาลัย
다른 스 타에게 맡기고 빈 소 를 찾았는데 요.
เช่นเดียวกับยออุกเพื่อนร่วมวงที่กล่าวไว้อาลัยผ่านรายการวิทยุของตนอีกด้วย
여우
팀 인기 떨어지면 안 된다.
평소 밝은 모습의 이특을 기억하 는 팬 들도
ลีทึกแจ้งเกิดในวงการเพลงตั้งแต่ปีสองพันห้าในฐานะผู้นำของ Super Junior วงที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งกระแสเคป๊อปจากการสร้างกระแสความนิยมทั้งในเกาหลีใต้และเอเชียโดยทำสถิติเป็นศิลปินเคป๊อปที่มียอดขายอัลบั้มสูงสุดตั้งแต่ปี
안 타까 운 비 보에 숙 연한 모 습을 보이고 있는데 요.
สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด
아우, 이거 얘기한 적이 없는데.
ซึ่งนักร้องวัย สามสิบ ปีที่มีกำหนดปลดประจำการปลายปีนี้เคยเปิดใจถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยระหว่างพ่อและแม่
아, 제가 예전부터 강했던 건 같은데
ที่เป็นสาเหตุความเครียดและความกดดันในชีวิตตั้งแต่เป็นเด็ก
고등학교 때부 터 그런 스트 레 스가 너 무 많 았었는 데.
โดยเฉพาะผู้เป็นบิดาที่เขาหวาดกลัวอย่างมาก เขาจึงหันเหความสนใจมายังอาชีพการเป็นนักร้องเพื่อพิสูจน์ตนเองด้วยการสร้างความสำเร็จในวงการเพลง
또 부양체제도 달라져야 한다는 것이
โรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ถือเป็นโรคที่กำลังคุกคามประเทศเกาหลีใต้อย่างสูงโดยปี
사회적 집중이 아닌가 생각합 니 다. 지금 현재 우리 나라가
สองพันสิบสอง มีผู้สูงอายุหนึ่งในสิบของประเทศหรือกว่าห้าแสนคนเข้ารับการรักษาอาการดังกล่าวเพิ่มจากปี
자녀 가 홀 로 사는 독거노인이 한 백만 명이 거든요.
สองพันสิบ เกือบร้อยละเก้า
에,앞 으 로
ซึ่งคาดว่าหากอัตราการป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมยังไม่ลดลง
장수 축복수 지만은
ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ในเกาหลีใต้จะทะลุหลักล้านภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้
아픔으로 지금 이해가 되는데 우리가 앞으로 고령화를 위해서 장수 사회가.